ซึ่ง
ป้าฟังยายฟัง
ลูกก็เอาเข้าหูนี้ก็ออกหูนี้ก็ได้
นี่
เขาบอกแล้วเราก็แบบแล้วก็หัวไง
9 โมง
9:09ค่ะ
เกาะติดชีวิต เราต้องเกาะติดชีวิต
เราก็ทานข้าวก่อน ครับ
ไปกินข้าวก่อนบ่
นะครับ พลขับนะครับพลขับรถนะครับบ่าวมืดเด้อเตรียมส่งพระ นะครับเพิ่นฉันภัตตาหาร เช้าแล้วนะครับก็จะได้
เข้าไว้
ส่งพระคุณเจ้านะครับตามวัดต่างๆนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ FC ลุงพลทุกท่าน ที่มาร่วมงานบวงสรวง องค์ปู่ปาริจิตนะครับนาคานาคราชในครั้งนี้นะครับซึ่ง
มน น้ำมนต์ น้ำมนต์
ปีนี้เป็นปีที่
มนต์ ไปกินข้าวก่อนบ่
3เป็นปีที่
ไปกินข้าวไปบ่
4นะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่4 แล้ว
ปะ กินอยู่พุ่นล่ะ
นะครับที่
กินอยู่พี่บ่
ทาง ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคานาคราชนะครับนำโดยลุงพลป้าแตนนะครับที่
เอา ไปโชดเชิง เออ
ได้จัดงานบวงสรวงขึ้น อลังการทุกปีนะครับ ปี แรกๆนะครับก็มี FC นะครับ หลายๆจังหวัดที่มาร่วม งาน ในวันที่ 10นะครับที่ 10 เดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เหมือนกันนะครับทาง
หืม จักแอนไปที่เลือแล้วเมื่อกี้นี่ไป
คุณ ป้าแตนนะครับก็เตรียม งานมานี้หลายวันแล้วนะครับชุมชนทางสองฤาษีจำปาดงดงป่าแดงห้วยน้ำเพียงนี่ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเตรียมงานนะครับฉะนั้นก็ ตอนเย็นนะครับมี พิธีลำบวงสรวงนะครับลำบวงสรวง
กินข้าว ตะก้อน
องค์ปู่ปาริจิตนางลำ
เนี่ยเพิ่นใส่
500 กว่าคนเนาะเจแดน
ใส่ เดี๋ยวไปกินอยู่พุ่น
นางลำ599 นางลำนะครับเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป
999นางรำ
นะครับก็
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่ไม่มี
รวมแล้วก็จะเป็นพันนั่นแหละนะครับจะเป็นพันนะครับเนาะ
เข้าบ้านทั้งเบิด
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น
เข้าบ้านทั้งเบิด
ลำเสร็จก็จะเป็นพิธีทาง
เลยมันจะพอ
พราหมณ์นะครับทางพราหมณ์แล้วก็มีการ ล
อ๋อหลวงปู่เลย
อ้อมหลวงปู่
ำถวายนะ
พาไปดูพระพรหมไหม
ลำ
รองเท้าก่อน
<laughs> นะครับเอาก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมทุกๆปีก็อยู่ประมาณนี้นะครับไปลำจาก นางลำถวายมาจากคำชะโนดนั่นแหละนะครับ ก็เหมือนทุกๆปีนะครับสนุกสนานอลังการสวยงามนะครับฉะนั้นก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางใกล้ทางไกลก็มาร่วมงานนี้ได้นะครับผม
ไป
นะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ไปทานข้าวอยู่สวัสดีครับใจเอ็ม นะครับ ไปทานข้าวอยู่ที่โรงทานได้เด้อนะครับเรา จัดสถานที่ไว้ให้ทานข้าว นะครับFC ทุกท่าน บางท่าน ผู้ใหญ่เหมาอาจจะไม่รู้จักนะครับก็ถ้าจำได้ก็ทักทายได้นะครับ
อืม
สวัสดีครับลูกความก่อนสวัสดีครับลูกความก่อน
อืม อ่ะดิ
สบายดีนะพี่
อืม
นึกว่าจ่ายอยู่นู่น เห็น
อืม
ดูเฟซทุก 10 นาที15
อืม
นาทีเลย รายงานข่าวเลย
อืม อืม <laughs> สงสัยว่าจะหมดไหม599จะมาจะหมดไหมของใจ <laughs> เออ <laughs> มันละเมิดอย่าเมิดเขาก็จีบเดียวอยู่
เขาบอกว่าเขาได้รำด้วยหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้รำวันนี้หนูมาดูลูก
เออเออ <laughs> หนู
ปกติรำ
เออ
ถ่ายปกติเขารำ
หนูลำไหมหนูไม่ได้ลำเออให้ชาวบ้านลำ
งานใหญ่นะ
อืม <laughs> อ่า
ปีที่แล้วเราไม่ได้เป็นตัวหลักไง
อืม
ปีที่แล้วเรามีป๊าป๊า
ได้ ไอ้ถือให้หน่อย
ปีนี้ป๊าป๊าไม่ไหว
มาน้ำมนต์ จะที่ฝาก อันนั้นมายืนกับแม่หน่อยมา
ใส่กิ๊กเลยเหรอ
มาเย็น
ป้าใส่กิ๊กเลยอ่ะ
อืม
เราสวยเพราะกล้องเราไม่ได้สวยเพราะตัวเรา
<laughs>
นะครับอย่าลืมนะครับแวะไปทานข้าวที่โรงทานเด้อทางขวามือนะครับทางขวามือ โน่นนะครับ
หมอนหมอนให้กล้องใหญ่
นะครับปัจจัย ก็แบ่งให้เท่ากันนะครับ9ซอง
อ่ะ
แล้วก็
มายับมา
ข้าวขนมนะครับก็แบ่งเป็น9นะครับจะได้ เท่าๆกันนะครับ
พ่อพามเชิญนะครับ พ่อพามเชิญถ่ายรูปหน่อยครับ เอาฟิล์มหน่อยพี่ บาสมือเนี่ยบรรยากาศดีนะครับ อ่ะขออนุญาตขยับคนนี้นิดนึง
แม่เขาบอกปูว่าเอ้ยปู ห่อน2-3 หมื่นเลยแม่สนอง
ได้ไหมครับ ขยับมาทางนี้นิดนึงโอเคครับ
อันนี้ค่ะพี่ แต่ก็ไม่แน่นะช่วงเที่ยงแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผมขอบรรยากาศแบบเวลาจังบ่ใหม่
อืม <laughs>
น่าจะทั้งวันนะ บรรยากาศพญานาคครับ
บรรยากาศพญานาค
อืม
แมนบรรยากาศเป็นใจ
บรรยากาศเย็นมาก
เย็น
ปกติแดดออกแล้วนะ
แมน
2 โมงเนี่ย
อากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
สวยมากนะครับผม ชุดบายสีนะครับ แล้วก็
ดีเลย
ถวาย
ว่าไหม
นะครับวันนี้ก็ ตอนเย็นนะครับเริ่มเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะมีนางรำ หลายๆหมู่บ้านนะครับที่มาร่วม
เปลี่ยนเลยไหมคะพามหรือว่า ดอกไม้
รำ
ห้อย
ถวายองค์ปู่ปริจิตรนะครับ
เปลี่ยนเลยได้ไหม หาบันไดก่อน
นาคานาคาราชซึ่ง ท่านได้ มาอยู่บ้านจำปาดงนะครับมาประดิษฐานอยู่นี่เป็นเวลาปีที่ 4 แล้วนะครับเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับทั้ง ลุงพลป้าแตนก็ทำเป็นประจำทุกปีนะครับทุกวันที่ 10 นะครับ
ตอนนี้
วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
พามก็จะบอก
วันนี้ก็
ทานข้าว
FC ที่อยู่ต่างจังหวัด หลายๆท่านก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
อืม
ก็ ชาว จำปาดงเหนือนะครับก็
อืม
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
งง
ด้วยความเต็มใจนะครับ
เอาอันเก่าออกก่อน
อ่า
นะคะน้องน้ำมนต์หล่อมาก
ดอกไม้อ่ะ อันเก่าข้างบนต้องเอาออกก่อน
อืม
หาบันไดแล้วเพื่อช่วยกันขึ้น
เดี๋ยวผมไปหาบันได
บันไดเสียไปแล้วเมื่อกี้นี้รู้สึกว่า
เนี่ยบันไดสร้าง
ไปไปนั่งทานข้าว
พิธียังไม่เริ่มนะคะต้องเตรียม